เราไปติดตามกันต่อทางด้านของอีพีเวิลด์สำโรงนะคะ โดยในสัปดาห์นี้ค่ะ ได้มีการจัดงานกิจกรรมดีๆนะคะ ซึ่งเป็นการช่วยเหลือชาวเกษตรทางด้านภาคเหนือค่ะ ได้มีการจัดจำหน่ายสินค้า ซึ่งเป็นผลไม้แปรรูปจากภาคเหนือนะคะ มีมากกว่า 50 ชนิดด้วยกัน เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดรวมไปถึงบรรยากาศจากผู้สื่อข่าวค่ะ
ในภาคฤดูร้อนนี้เป็นช่วงที่ผลไม้จากหลาย ๆ พื้นที่ออกกันเป็นจำนวนมาก แต่ถ้าหมดช่วงฤดูกาลนี้ไปผลไม้หลาย ๆ ชนิดก็ยังคงหารับประทานได้ในรูปแบบของการแปรรูปให้ได้รับประทานกันตลอดทั้งปี และในวันนี้สำนักงานพาณิชย์กลุ่มภาคเหนือกระทรวงพาณิชย์ได้ร่วมกันจัดเทศกาลผลไม้แปรรูปภาคเหนือครั้งที่ 3 เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมผลไม้แปรรูปภาคเหนือระหว่างชาวเกษตรกรจาก 17 จังหวัดภาคเหนือ ส่งตรงถึงมือลูกค้าโดยตรงไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง ที่ศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง
ก็คือของเรามาจากจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ซึ่งเราแบบว่าอยากจะสาธิตอาหารที่แบบว่ามีผลไม้ของเมืองเราอะ
อร่อยอร่อยเพราะว่า เราไม่ได้ใส่สารกันบูดไม่ได้อะไรเลยค่ะเป็นเราทำจากภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆค่ะค่ะ
เชิญชวนให้คนมาชิม
<laughs> ลองมาชิมได้ค่ะแต่พิษณุโลกนี่บอกไว้เลยว่าล่ำลือเรื่องกล้วยตากอยู่แล้วค่ะ
ของเราจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งเนื้อจะละเอียดและหวานครับหวานหอม
ซึ่งเท่าที่ทราบมาเนี่ยเพียงแค่ 45นาทีแรกเนี่ยก็ขายไปได้แล้วตันหนึ่งนะคะ
นางดวงกมลเจียมบุตรผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์ประธานเปิดงานเทศกาลผลไม้ เปิดเผยว่าเทศกาลผลไม้แปรรูปภาคเหนือครั้งที่ 3 เป็นไปตามวัตถุประสงค์ในโครงการ
ซึ่งก็เป็นที่น่ายินดีมาก ทุเรียนซึ่ง อุตรดิตถ์ปลูกเนี่ย จำนวนไม่เยอะนะ
เพิ่มศักยภาพตลาดห่วงโซ่อุปทานผลไม้คุณภาพของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือสู่สากล ที่ทางสำนักงานพาณิชย์กลุ่มภาคเหนือได้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมเกษตรกรชาวภาคเหนือกว่า 50 รายใน 17 จังหวัด
ค่ะก็กิจกรรมวันนี้นะคะก็เป็นความร่วมมือนะคะของหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงพาณิชย์นะคะก็คือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทางภาคเหนือนะคะทั้งหมดร่วมกันจัดกิจกรรมนะคะเนื่องจากช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงฤดูกาลผลไม้เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยผลไม้ทางภาคเหนือก็มีออกมานะคะก็จะมีทุเรียนทางอุตรดิตถ์นะคะก็จะมีสับปะรดนะคะแล้วก็จะมี ลิ้นจี่จากพะเยานะคะซึ่งทยอยกันออกมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการส่งเสริมการบริโภคสินค้าผลไม้ไทยซึ่งไม่เฉพาะแต่ผลไม้ไทยอย่างเดียวนะคะก็จะมีผลไม้แปรรูปด้วยซึ่งกระทรวงพาณิชย์ต้องการจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อส่งเสริมให้เกิดช่องทางการจำหน่ายนะคะแล้วก็เพื่อกระตุ้นให้ผู้ผลิตหรือเกษตรกรเนี่ยผลิต ผลไม้หรือสินค้าคุณภาพดี
บริเวณชั้นหนึ่งของศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง ภายในงานก็จะมีผลไม้ขึ้นชื่อ อาทิเช่นทุเรียนหลง หลินลับแล มะขามหวานเพชรบูรณ์ ลิ้นจี่พะเยา และผลไม้แปรรูปอื่นๆ อย่างลำไยอบแห้งลำพูน กล้วยพิษณุโลก มะไฟจีน น่าน ส้มโอพิจิตร ผลไม้อบกรอบพลังงานแสงอาทิตย์ น้ำผลไม้แพร่ และแม่ฮ่องสอน และอาหารคาวหวานจากกำแพงเพชร สำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบและหลงใหลการรับประทานผลไม้ และอีกหลายประเภทการแปรรูป ไม่ควรพลาดงานนี้แต่อย่างใด ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 25 พฤษภาคมนี้ Anupon Chandar ถ่ายภาพ ดลยาเงินทอง รายงาน
สำหรับผลไม้ที่นำมาจำหน่ายนะคะแน่นอนว่ามีให้เลือกอย่างมากมายหลากหลาย และที่สำคัญราคาถูกด้วยเพราะว่าไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางค่ะยังไงคนไทยนะคะก็ต้องใช้ของไทยกินของไทยไปอุดหนุนช่วยเหลือเกษตรกรไทยด้วยนะคะ หลังจากติดตามรายงานพิเศษกันไปแล้วนะคะเราก็ต้องไปติดตามกันต่อทางด้านของราคาทอง ราคาน้ำมันรวมไปถึงพยากรณ์อากาศด้วยค่ะ ซึ่งในเช้าวันนี้นะคะฝนก็เริ่มที่จะตกลงมาแล้ว แสดงว่าเข้าใกล้หน้าฝนหรือยังไปติดตามจากพยากรณ์อากาศค่ะ ในช่วงที่สภาพอากาศร้อนแบบนี้รวมไปถึงมีฝนตกยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะออกไปไหนช่วงนี้ก็ต้องพกร่มกันด้วยค่ะช่วงนี้พักสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงที่2ของ PK บ้านข่าวช่วงเวลาข่าวดีๆของทุกคนในครอบครัวค่ะ